เราจะเข้าไหมอ่ะ
ไม่เข้าไปหรอกลูกเราไม่มีทางเข้าไปในนั้นได้หรอกลูก
นะแตะเลย
น้องยังกล้าเลยหนูต้องดูน้องดิมือน้องก็ยังอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมมือน้องไม่ได้ทะลุเข้าไปข้างใน
ดูน้องไง เนี่ย อันดูดิเนี่ยดูแสงที่มือพ่อดิ อ่ะลอง เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกลูกเนี่ย
พี่อันขี้กลัว
ดูน้องอีน้องดูแสงมันเป็นมือน้องอ่ะ
เห็นไหมแสงไปที่มือน้องเห็นไหมเออน้อง
อัน
น้องอันไม่อยากมีพลังเหรอนี่แม่ทำให้ดู
เนี่ย
นี่แม่อยากมีพลังมั่ง นี่มือแม่มีพลังเห็นไหม
ปล่อยจับเลยเด็กอ่ะ เออไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เป็นไรหรอกลูก
เออ
นี่ไง
ดูมือน้องดิ น้องอันมีแสงด้วย น้องก็มีแสง นี่ ให้ <laughs>